ต่อไปหน้า 62 ข้อที่ 5 นะคะ 27,560 หาร 97 เขียน 27,560 เป็นตัวตั้งนะคะ หารด้วย 97 ให้นักเรียนพิจารณาตัวตั้งเป็น 275 หารด้วย 97 นะคะ 97 มีค่าประมาณใกล้เคียงเป็น 100 อาจพิจารณาเป็น 100 คูณกับอะไรได้ 275 นะคะ 100 คูณ 2 ได้ 200 นะคะ ลองนำ 2 คูณ 97 ก่อนนะคะ 97 คูณ 2 2 คูณ 7 ได้ 14 ใส่ 4 ทด 1 2 คูณ 9 ได้ 18 บวกอีก 1 เป็น 19 ได้ 194 ซึ่งน้อยกว่า 275 นะคะ ดังนั้นเขียน 2 ไว้ข้างบนเลข 5 และเขียน 194 ลงมา 1 บรรทัด นำ 275 ลบ 194 นะคะ 5 ลบ 4 เหลือ 1 7 ลบ 9 ไม่ได้ กระจายมาเป็น 17 นะคะ ข้างหน้าเหลือ 1 17 ลบ 9 เหลือ 8 1 ลบ 1 เหลือ 0 ต่อไปดึง 6 ลงมานะคะ เป็น 816 พิจารณาอีกนะคะว่า 97 คูณอะไรได้ 816 หรือพิจารณา 97 เป็น 100 100 คูณอะไรได้ 816 100 คูณ 8 นะคะ ลองนำ 8 มาคูณกับ 97 ก่อนนะคะ 97 คูณ 8 8 คูณ 7 ได้ 56 ใส่ 6 ทด 5 8 คูณ 9 ได้ 72 บวกอีก 5 เป็น 77 เป็น 776 นะคะ ดังนั้นเติม 8 ไว้ข้างบน และเขียน 776 ไว้ข้างล่าง นำ 816 ลบ 776 6 ลบ 6 เหลือ 0 1 ลบ 7 ไม่ได้นะคะ กระจายมาเป็น 11 ข้างหน้าเหลือ 7 11 ลบ 7 เหลือ 4 7 ลบ 7 เหลือ 0 ต่อไปดึง 4 ลงมานะคะ เป็น 400 พิจารณาอีกนะคะว่า 97 คูณอะไรได้ 400 หรือ 100 คูณอะไรได้ 400 100 คูณ 4 ได้ 400 นะคะ เขียน 4 ไว้ข้างบนนะคะ นำ 4 คูณ 97 97 คูณ 4 4 คูณ 7 ได้ 28 ใส่ 8 ทด 2 4 คูณ 9 ได้ 36 บวกอีก 2 เป็น 38 ได้เป็น 388 นำ 400 ลบ 388 นะคะ กระจายมานะคะ เป็น 10 เป็น 9 เป็น 3 10 ลบ 8 เหลือ 2 9 ลบ 8 เหลือ 1 3 ลบ 3 เหลือ 0 ดังนั้นคำตอบในข้อนี้นะคะก็คือ 284 เศษ 12 ตรวจสอบนะคะ 97 คูณ 284 บวก 12 นำมาคูณกันนะคะ 284 คูณ 97 7 คูณ 4 ได้ 28 ใส่ 8 ทด 2 7 คูณ 8 ได้ 56 บวกอีก 2 เป็น 58 ใส่ 8 ทด 5 7 คูณ 2 ได้ 14 บวกอีก 5 เป็น 19 ต่อไปเปลี่ยนตัวคูณนะคะ เติม 0 ในหลักหน่วย 9 คูณ 4 ได้ 36 ใส่ 6 ทด 3 9 คูณ 8 ได้ 72 บวกอีก 3 เป็น 75 ใส่ 5 ทด 7 9 คูณ 2 ได้ 18 บวกอีก 7 เป็น 25 นำเศษมาบวกอีก 12 นะคะ ในหลักหน่วย 8 บวก 0 บวก 2 ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 8 บวก 1 เป็น 9 9 บวก 1 เป็น 10 10 บวก 6 เป็น 16 ใส่ 6 ทด 1 9 บวก 1 เป็น 10 บวกอีก 5 เป็น 15 ใส่ 5 ทด 1 1 บวก 1 เป็น 2 2 บวก 5 เป็น 7 2 ไม่มีตัวบวกดึงมาเขียนนะคะ ได้เป็น 27,560 ซึ่งก็คือตัวตั้งนะคะ ดังนั้น 27,560 หาร 97 ได้ 284 เศษ 12 คำตอบก็คือ 284 เศษ 12 ต่อไปข้อที่ 6 นะคะ 68,340 หาร 68 เขียน 68,340 เป็นตัวตั้ง หารด้วย 68 นักเรียนมองตัวตั้งเป็น 68 นะคะ ตัวหารเป็น 68 68 คูณ 1 ได้ 68 นำมาลบกันนะคะ เหลือ 0 ต่อไปดึง 3 ลงมาค่ะ จะเห็นว่า 3 น้อยกว่า 68 ที่เป็นตัวหาร ดังนั้นผลหารจะเป็น 0 นะคะ เขียน 0 ไว้ข้างบน และดึง 4 ลงมานะคะ ได้เป็น 34 34 น้อยกว่า 68 ที่เป็นตัวหาร ผลหารก็จะเป็น 0 เขียน 0 ไว้ข้างบนเลข 4 นะคะ หลังจากนั้นดึง 0 ในหลักหน่วยลงมา ได้เป็น 340 พิจารณานะคะว่า 6 คูณอะไรได้ 34 6 คูณ 5 ได้ 30 ซึ่งใกล้เคียงกับ 34 นะคะ และตัวข้างหลังเป็นเลข 8 นะคะ ดังนั้นเราจะลองนำ 5 มาคูณก่อน เติม 5 เข้าไปนะคะ 5 คูณ 8 ได้ 40 ใส่ 0 ทด 4 5 คูณ 6 ได้ 30 บวกอีก 4 เป็น 34 นำมาลบกันนะคะ 340 ลบ 340 เหลือ 0 ดังนั้นคำตอบในข้อนี้นะคะก็คือ 1,500 ตรวจสอบนะคะ นำ 68 คูณ 1,500 เขียน 1,500 เป็นตัวตั้งนะคะ คูณด้วย 68 8 คูณ 5 ได้ 40 ใส่ 0 ทด 4 8 คูณ 0 ได้ 0 บวกอีก 4 เป็น 4 8 คูณ 0 ได้ 0 8 คูณ 1 ได้ 8 ต่อไปเปลี่ยนตัวคูณนะคะ 6 คูณ 5 ได้ 30 ใส่ 0 ทด 3 6 คูณ 0 ได้ 0 บวกอีก 3 เป็น 3 6 คูณ 0 ได้ 0 6 คูณ 1 ได้ 6 นำมาบวกกันนะคะ 0 บวก 0 ได้ 0 4 บวก 0 ได้ 4 0 บวก 3 ได้ 3 8 บวก 0 ได้ 8 6 ไม่มีตัวบวกดึงมาเขียนนะคะ ได้เป็น 68,340 ซึ่งก็คือตัวตั้งนะคะ ดังนั้น 340 หาร 68 ได้เท่ากับ 1,500 คำตอบก็คือ 1,500 นะคะ ต่อไปข้อที่ 7 นะคะ 146,800 หาร 73 เขียน 146,800 เป็นตัวตั้ง หารด้วย 73 ให้นักเรียนพิจารณาตัวตั้งเป็น 146 ก่อนนะคะ โดยตัวหารคือ 73 ให้พิจารณาว่า 7 คูณอะไรได้ 14 นะคะ 7 คูณ 2 ได้ 14 ลองนำ 2 มาคูณกับ 73 ก่อนนะคะ 2 คูณ 3 ได้ 6 2 คูณ 7 ได้ 14 ได้ 146 พอดีนะคะ ดังนั้นเขียน 2 ไว้ข้างบนเลข 6 และเขียน 146 ลงมา 1 บรรทัด นำมาลบกันนะคะ 146 ลบ 146 เหลือ 0 ดึง 8 ลงมานะคะ 8 น้อยกว่า 73 ที่เป็นตัวหาร ผลหารจะเป็น 0 เติม 0 ไว้ข้างบนนะคะ ต่อไปดึง 0 ในหลัก 10 ลงมาได้เป็น 80 73 คูณอะไรได้ 80 73 คูณ 1 ได้ 73 นำ 80 ลบ 73 เหลือ 7 ดึง 0 ลงมานะคะ ได้เป็น 70 73 คูณอะไรได้ 70 73 คูณ 0 ได้ 0 70 ลบ 0 เหลือ 70 ดังนั้นคำตอบในข้อนี้นะคะก็คือ 2010 เศษ 70 เรามาตรวจสอบนะคะ นำ 73 คูณ 2010 บวก 70 นะคะ เขียน 2010 เป็นตัวตั้ง คูณด้วย 73 3 คูณ 0 ได้ 0 3 คูณ 1 ได้ 3 3 คูณ 0 ได้ 0 3 คูณ 2 ได้ 6 ต่อไปเปลี่ยนตัวคูณเติม 0 ในหลักหน่วยนะคะ 7 คูณ 0 ได้ 0 7 คูณ 1 ได้ 7 7 คูณ 0 ได้ 0 7 คูณ 2 ได้ 14 นำเศษมาบวกด้วยนะคะ ซึ่งก็คือ 70 ในหลักหน่วย 0 บวก 0 บวก 0 ได้ 0 หลัก 10 3 บวก 0 ได้ 3 บวกอีก 7 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 1 บวก 0 ได้ 1 บวก 7 ได้ 8 6 บวก 0 ได้ 6 4 ไม่มีตัวบวกดึงมาเขียน 1 ไม่มีตัวบวกดึงมาเขียนนะคะ ได้เป็น 146,800 ซึ่งก็คือตัวตั้งนะคะ ดังนั้น 146,800 หาร 73 ได้ 2,010 เศษ 70 คำตอบก็คือ 2,010 เศษ 70 ต่อไปข้อที่ 8 นะคะ 5,734,482 หาร 94 เขียน 5,734,482 เป็นตัวตั้งนะคะ หารด้วย 94 ให้นักเรียนพิจารณา 573 เป็นตัวตั้งก่อนนะคะ โดยดูว่า 9 คูณอะไรได้ 57 9 คูณ 6 ได้ 54 นะคะ ลองนำ 6 คูณกับ 94 ก่อนนะคะ 6 คูณ 4 ได้ 24 ใส่ 4 ทด 2 6 คูณ 9 ได้ 54 บวกอีก 2 เป็น 56 ซึ่งใกล้เคียงนะคะ ดังนั้นเราก็จะเขียน 6 ไว้ข้างบนนะคะ และเขียน 564 ลงมาอีก 1 บรรทัด นำ 573 ลบ 564 นะคะ 3 ลบ 4 ไม่ได้กระจายมาเป็น 13 ข้างหน้าก็จะเหลือ 6 นะคะ 13 ลบ 4 เหลือ 9 6 ลบ 6 เหลือ 0 5 ลบ 5 เหลือ 0 ต่อไปดึง 4 ลงมาเป็น 94 94 คูณ 1 ได้ 94 94 ลบ 94 เหลือ 0 ต่อไปดึง 4 ลงมานะคะ 4 น้อยกว่า 94 ที่เป็นตัวหาร ผลหารจะเป็น 0 เขียน 0 ไว้ข้างบนนะคะ และดึง 8 ลงมาค่ะ ได้เป็น 48 48 น้อยกว่า 94 ที่เป็นตัวหาร ดังนั้นผลหารจะเป็น 0 เติม 0 ไว้ข้างบนเลข 8 นะคะ และดึง 2 ลงมาค่ะ ได้เป็น 482 หาร 94 พิจารณานะคะว่า 9 คูณอะไรได้ 48 9 คูณ 5 ได้ 45 9 คูณ 6 ได้ 54 ครูจะเลือกเป็น 5 นะคะ ลองนำ 5 คูณกับ 94 นะคะ 94 คูณ 5 5 คูณ 4 ได้ 20 ใส่ 0 ทด 2 5 คูณ 9 ได้ 45 บวกอีก 2 เป็น 47 ได้เป็น 470 ดังนั้นเขียน 5 ไว้ข้างบน และเขียน 470 ไว้ข้างล่างนะคะ นำ 482 ลบ 470 2 ลบ 0 เหลือ 2 8 ลบ 7 เหลือ 1 4 ลบ 4 เหลือ 0 ดังนั้นคำตอบในข้อนี้นะคะก็คือ 61,500 เศษ 12 ลองมาตรวจสอบนะคะ 94 คูณ 61,500 บวก 12 เขียน 61,500 เป็นตัวตั้งนะคะ คูณด้วย 94 4 คูณ 5 ได้ 20 ใส่ 0 ทด 2 4 คูณ 0 ได้ 0 บวกอีก 2 เป็น 2 4 คูณ 0 ได้ 0 4 คูณ 1 ได้ 4 4 คูณ 6 ได้ 24 ต่อไปเปลี่ยนตัวคูณเติม 0 ในหลักหน่วย 9 คูณ 5 ได้ 45 ใส่ 5 ทด 4 9 คูณ 0 ได้ 0 บวกอีก 4 เป็น 4 9 คูณ 0 ได้ 0 9 คูณ 1 ได้ 9 9 คูณ 6 ได้ 54 นำเศษอีก 12 มาบวกด้วยนะคะ หลักหน่วย 0 บวก 0 บวก 2 ได้ 2 หลัก 10 2 บวก 5 ได้ 7 บวกอีก 1 เป็น 8 หลักร้อย 0 บวก 4 ได้ 4 หลักพัน 4 บวก 0 ได้ 4 หลักหมื่น 4 บวก 9 ได้ 13 ใส่ 3 ทด 1 หลักแสน 1 บวก 2 ได้ 3 3 บวก 4 ได้ 7 หลักล้าน 5 ไม่มีตัวบวก ดึงลงมาเขียนได้เลยนะคะ ได้เป็น 5,734,482 ซึ่งก็คือตัวตั้งนะคะ ดังนั้น 5,734,482 หาร 94 ได้ 61,005 เศษ 12 คำตอบก็คือ 61,005 เศษ 12